สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ ผลไม้ป่าอันนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ ว่าผลไม้ป่า ก็มีหลากหลายชนิดเช่นกันนะคะ อันนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะเทออกให้ดูนะคะ ว่ามัน คืออีหยังนะคะ นี่นะคะ ผลไม้ป่าของเรานะคะ อันนี้เคยเห็นไหมคะ อันนี้คือลูกอะไรเนาะ FC เคยเห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า หมากก่อนะคะ เขาเอิ้นหมากก่อนะคะ ภาษาพุทไทยเนาะหมากก่อนะคะนี่ เก็บมาจากภูเขานะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรเนาะเกาลัดเกาลัดนะคะ เกาลัดที่เขาคั่วแม่ดาเห็นเขาคั่วแต่ของเขาจะเม็ดใหญ่นะคะ เกาลัดของเขาจะเม็ดใหญ่ ของเราจะเม็ดไม่ใหญ่นะคะ เม็ดเท่านี้นะคะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันเป็นออกมาแบบนี้นะคะ ลูกของมันนะคะ มันจะมี หนามเหมือนเงาะนี่แหละค่ะ ลูกของมันจะเป็นหนามเหมือนเงาะ แต่เงาะนั้นไม่ใช่หนามนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นหนามแล้วมันก็จะอยู่ แบบนี้นะคะนี่ บางทีก็มี4ลูกนะคะ บางทีก็เราแกะออกมาผ่าออกมา อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันจะเป็นหนามเหมือนทุเรียนนะคะ มันจะเป็นหนามเหมือนทุเรียนนะคะ แล้วเราก็มาแกะเปลือกออกนะคะ แกะเปลือกหนามออกก็ได้แบบนี้ละค่ะนี่ ก็ได้เนื้อแบบนี้ เราจะเอามาต้มนะคะ ต้มกินเนื้อข้างในมันนะคะ เหมือนถั่วลิสงเลยนะคะ ถ้าจะเอาไปคั่วเหมือนเกาลัดก็เหมือนกันค่ะ ลูกเหมือนกัน แต่ของเรา มันจะเล็กกว่านะคะนี่ของเรามันจะเล็กกว่านะคะ มันก็เป็นพวงเป็นพวงอยู่นะคะ แต่มันจะเป็นหนามเหมือนหนามทุเรียนนะคะ แข็งๆนะคะ เราใช้มือแกะไม่ได้นะคะ เราต้องใช้ไม้ทุบเอานะคะ ทุบให้เปลือกมันแตกแล้วก็แกะออก แล้วก็เอาเมล็ดมันออกมาแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแม่ดาแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ พอเราเอาไปต้มสุกนะคะ อร่อยมากนะคะ เนื้อของมันนะคะนี่ เราจะกินสดก็ได้นะคะ แต่จะท้องอืด เราต้องเอาไปต้มหรือเอาไปคั่วก่อนนะคะ แต่ พวกสัตว์ป่าจะชอบมากินนะคะ จะเป็น กระรอกกระแตกระจ้อน หรือว่า นกมีหูหนูมีปีกคือบ่างนั่นเองนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะขึ้นไปเก็บ เอาลูกมันนี้แหละค่ะมาคั่วขายนะคะ หรือว่ามาต้มขาย เพราะว่ามันร่วงลงมาแล้วเหมือนลูกกระบอกนะคะ เหมือนลูกกระบอกมัน พอมันแก่เต็มที่เนาะมันก็จะร่วงลงมาแล้วมันพอมันโดนแดดมันก็จะแตกเปาะออกมา มันก็จะแตกเหมือนหมากยางนะคะ แต่ว่ามันเปลือกของมันมีหนามเหมือนทุเรียนนะคะ ก็จะยากพอสมควรนะคะ เวลาเราจะไปเก็บ เราก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ไม่งั้นหนามมันจะจิ้มเอานะคะ เพราะว่ามันเปลือกของมันห่อหุ้มไปด้วยหนาม แม่ดาก็อยากจะไปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันไหนลูกไปเก็บแม่ดาก็จะไปด้วยนะคะ แต่ก็เดินขึ้นเขาไกลมากนะคะ แต่ว่าลูกมะกอกนี้ก็มีสองสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์อันหนึ่งคือเขาเอิ้นว่า มะกอตาหมูนะคะ มันจะ ลูกกลมๆนะคะ ลูกของมันจะกลมๆ แต่ว่ามันจะแกะยากค่ะ เนื้อมันแข็ง อันนี้มันจะแกะง่ายค่ะ เปลือกมันแข็งมันจะลูกกลมๆ แต่เนื้อของมัน เนื้อข้างในของมันอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่มันแกะยากเพราะว่ามันแข็ง แต่อันนั้นจะไม่มีหนามนะคะ จะไม่มีหนาม แต่ว่า แถวรอบๆต้นของมันต้นก่อนะคะ ก็จะมีเห็ดแดงก่อที่เราเก็บไปขายอยู่ที่ตลาดนั่นค่ะ ที่สีแดงๆนั่นแหละค่ะ ถ้าเราปลูกอันนี้ก็จะมีเห็ดเกิดตามร่มก่อนะคะ เราก็เก็บกินได้ ทั้งเห็ดแดงก่อแล้วก็ กินผลไม้ของมันได้นะคะ ขายได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะพา FC ไปเก็บเหมือนกันนะคะ